สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ค่ะ
เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือหรือแหล่งบทความที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมความรู้ที่มีประโยชน์เพื่อเติมไฟในการทำงานช่วงต้นสัปดาห์
และก็จะปิดท้ายด้วยธีมเรื่องราวที่ผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ในเย็นวันศุกร์อีกครั้งค่ะ สวัสดีพิงค์ด้วยค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ เนื่องจากเป็นเย็นวันศุกร์เราก็เลยมีหนังสือแบบเป็นแบบชิลๆสบายๆถือว่าสบายไหมพิงค์หรือว่าเป็นเรายังไงดีเขาว่ามันน่าจะสบายอยู่นะวันนี้มีหนังสือชื่อว่าอะไรนะพิงค์
<laughs> สบาย หนังสือวันนี้ที่เอามาฝากคือรูมีกวีลำนำรักค่ะ
เอางี้ในฐานะที่ไม่อ่านแนวนี้เห็นขึ้นต้นมีกวีต้องเป็นบทกวีลำนำรักต้องเกี่ยวกับความรักเกี่ยวปะวะ <laughs> เดาว่า
อ่า จริงๆมันเป็นความรักของพระเจ้า เหมือนแบบมันเป็นการผสมผสานเพราะจริงๆมันคือหมวดปรัชญาทีเนี้ยพอมันเป็นหมวดปรัชญาของจริงๆต้องบอกว่าเป็นของสำนักพิมพ์สวนเงินมีมาที่จะชอบเขียนหนังสือตีพิมพ์หนังสือแนวแนวนี้อะเนาะแบบอาจจะเข้าใจยากสำหรับบางคนที่อ่านหรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับความหมายชีวิตหรือว่าจะเป็นกวีหรืออะไรที่แบบหาอ่านยากๆหน่อยเป็นแบบ alternative book อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพออันนี้มันเป็นหมวดปรัชญามันก็จะอ่านเข้าใจยากสำหรับบางคนที่อาจจะรู้สึกว่ามันย่อยยากอะไรเงี้ยประมาณหนึ่งนะคะ
ขอถามก่อนเข้าเรื่องหน่อยรูมีนี่เป็นชื่อคนหรือชื่ออะไรหรือเป็น
อือหือ
technical term ในเล่ม <laughs> หรือเป็นชื่อคนเขียน
รูมีคือชื่อคนเขียนที่เป็นได้ชื่อว่าชื่อเต็มของเขาจริงๆมันคือแบบมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแฟนคลับของรูมีก็จะเขียนว่ารูมี quote หรือว่ารูมีอะไรประมาณเนี้ยเนาะทีเนี้ยต้องเล่าว่าสำนักพิมพ์อะพื้นฐานเบื้องต้นคือเบื้องต้นของการตีพิมพ์คือมันจะมีนักเขียนคนนี้ที่เอามาเรียบเรียงคือคัดสรรและเรียบเรียงโดยคุณสดใสขันติวรพงศ์ซึ่งเขาเป็นอาจารย์ทางใต้ทีเนี้ยเขาก็คือแบบ เป็นแฟนคลับของรูมีท่านหนึ่งที่แบบติดตามผลงานของรูมีมานานอะไรเงี้ยแล้วก็พอมีการติดต่อจากสำนักพิมพ์ให้ไปรวบรวมแล้วก็มาตีพิมพ์อะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาของรูมีเนี่ยมาตีพิมพ์ที่มันแบบเป็นบทกวีที่เขาชื่นชอบอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าเป็นการที่แบบคนอื่นรู้จักกันเยอะแยะก็เอามารวบรวมเป็นเล่มนี้ แล้วก็มีการแปลภาษาไทยให้ต้องบอกว่ากวีจะเป็นภาษาอังกฤษเนอะก็คือเราได้ฝึกภาษาไปด้วยภาษากวีอะไรเงี้ยก็จะ ประมาณหนึ่งซึ่งกวีถ้าเป็นกลอังกฤษมันก็จะแบบมีความคล้องจองอะไรไม่เหมือนกับของไทยอะไรเงี้ยแล้วก็มันดีตรงที่พอเขาอ่านอ่ะคือต้องบอกว่าเนื้อหามันจะคล้ายๆกึ่งกวีปรัชญาเกี่ยวกับลัทธิศาสนาความเชื่อแล้วก็ใช้ ใช้ชื่อความเชื่อนั้นเรียกว่าพระเจ้าทีนี้เขาก็จะตีความหมายว่าเป็นความรักของพระเจ้าที่เขาพูดถึงในหนังสือถ้าเราอ่านแค่ภาษาอังกฤษบาง
อืม
quote มันอาจจะเข้าใจได้ถึงความรักทั่วไปก็ได้เพราะว่ามันเป็นสัจธรรมนึกออกปะ
อืม อ่ะเรา
ทีนี้ชอบอย่างหนึ่งคือตรงที่
ภายในเล่มอืม
อ่ะชอบอย่างหนึ่งก็คือเสน่ห์ของหนังสือคือประมาณว่าพอมันมีบทไหนที่มันจะต้องมีการตีความเบื้องลึกเกี่ยวกับศาสนาหรือว่าพระเจ้าอะไรเงี้ยเขาก็จะตีความแบบเป็นภาษาไทยตีความให้อีกทีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเหมือนให้เราอ่านเข้าใจมากขึ้นอะเนาะทีนี้เราพูดถึงคุณรูมีนิดนึงคือเขาเป็นมหากวีของโลกเลยนะก็คือแบบในช่วงศตวรรษที่13เลยอะไรประมาณเนี้ยคือแบบ
อืม อื ม ว้าว
นานมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือ
ย้อนย้อนไปไกล
เออ <laughs> ชื่อเต็มคือจาลาลุดดีนมูฮัมหมัดรูมีนะคะก็ เออ หนังสือเขาเหมือนตอนแรกชีวิตสมัยก่อนมันก็จะเป็นเหมือนที่เราเคยเล่ากันเนาะในพวกซาเปียนอะไรเงี้ยที่แบบตอนแรกก็จะเป็นแบบแนวแบบว่าไม่ได้มาเป็นมหากวีอะไรตั้งแต่แรกหรอกคือก็จะมีอาชีพอื่นมาก่อนแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือแบบเขาเคยไปเป็นครูสอนศาสนาเว้ยแล้วพอการที่เขาเป็นครูสอนศาสนาก็เลยทำให้เขาแบบมีพวกคำสอนต่างๆเนี้ยอยู่ในชีวิตแล้วมันก็เลยทำให้แบบ เขาไปชีวิตผ่านมาประมาณ36ปีอะไรเงี้ยเขาก็ได้พเนเป็นกวีพเนจรไปเรื่อยๆแล้วก็แบบได้แรงบันดาลใจต่อมาก็เลยมาเขียน เกี่ยวกับแบบพระเจ้าการรักพระเจ้าการรักเพื่อนมนุษย์อะไรเงี้ยเหมือนนำสิ่งที่ตัวเองรู้มาเป็นกวีอะไรทำนองนั้นอะ
อืมอันนี้จะเป็นแบบพระเจ้าทางโซนศาสนาอิสลามหรือเปล่านะพิงค์ หรือเปล่าไม่ใช่
ใช่จริงๆอ่ะมันเป็นลัทธิ คือมันไม่ใช่อิสลามแบบโดยตรงนะมันคือศาสนาที่เขาคล้ายเขาเรียกว่าเป็นลัทธิความเชื่อ
อืม อืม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 
ซึ่งเออเหมือนในหนังสืออาจจะเขียนบอกไว้ด้วยนะว่าแบบเออเป็นลัทธิชื่ออะไรอะไรเงี้ยซึ่งแบบเออเดี๋ยวนะขอดูเพราะว่าจำไม่ได้
อืม
คือพอเราแตะเรื่องความเชื่อศาสนามันจะค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงแต่ว่า
อืม อืมอืมอืม
เออในบทนำก็มีการเขียนไว้แบบคล้ายๆแบบเออเขาจะเรียกว่าซูฟีอะไรเงี้ยคือแบบเป็นลัทธิหนึ่ง
อืม อืม
อืมซึ่งเออเขาจะบอกว่าซูฟีเป็นนิกายหนึ่งในอิสลามรหัสยะในอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยจะเติบโตในจักรวรรดิเปอร์เซียโบราณเออพอเริ่มเข้าประวัติศาสตร์ก็เริ่มจะลึกแล้วเออเออ
คืออืมอืม อ่า อู้น่าสนุก
แต่ว่าเขาจะเกริ่นมาเป็นช่วงบทนำให้ดูว่าแบบเออประมาณว่าซูฟีเป็นอะไรแล้วซูฟีแปลตามตัวว่าผู้อยู่กับปัจจุบันขณะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าและสร้างสรรค์ทุกขณะจิตคล้ายๆแบบนิกายบ้านเราปะ หรือแบบลัทธิเต่าหรือลัทธิอะไรในแนวนั้นเนาะสุดท้ายก็เป็นความเชื่อประมาณหนึ่ง
อืม อืมอืม อืมอืม อืม
อืมแล้วเหมือนกับไอด้วยความที่แบบคำว่าซูฟีที่เขากล่าวถึงเขาก็จะบอกว่าซูฟีจึงเชื่อว่ามนุษย์สามารถเข้าถึงพระเจ้าได้ทุกที่ทุกขณะพระเจ้าคือแสงคือความรักความงามอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็จะคล้ายๆเขาเรียกอะไรเป็นจุดร่วมกันเนาะเหมือนถ้าแบบ เคยฟังการเทศนาหรือนมัสการพระเจ้าของศาสนาคริสต์ก็จะคล้ายๆกันประมาณว่าแบบพระเจ้าก็จะเหมือนกับเป็นอะไรนะองค์เบื้องบนอะไรประมาณเนี้ยที่แบบว่าพระเจ้าเราสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้ทุกขณะอะไรประมาณนั้นก็คือพอเขาใช้การแปลโดยเรียกว่าพระเจ้ามันทำให้พอเราอ่านอะเราจะอินประมาณว่าเราจะนับถือศาสนาไหนเราก็นับถือเป็นพระเจ้า
อืม อืมอืมอืม
มันก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกแตกต่างมากในการที่จะอ่านบทกวีประมาณนั้นนะ
อืม
โอเคไปดูในเล่มนะคะคือพอเราอ่านไปอ่ะสืบเนื่องจากการที่เขาแทนพระเจ้าของเขาว่าพระเจ้าเนาะมันก็จะมีบทกวีบางบทกวีคือเขาเป็นคนชอบอ่านความงามของบทกวีเว้ยก็เลยแบบ
อืมอืมอืม
ไปตอนนั้นที่เราไปเดินหอศิลป์กันนะคะเล่มนี้ก็คือได้มาจาก Moby Place
อืมเรียกว่าชั้นไหนนะอยู่ชั้นไหนนะ
ใช่ไหมมันชื่อร้านบุ๊กโมบี้อยู่ประมาณ <laughs> ชั้น4หรือเปล่าวะ <laughs> คุณลูกค้าคุณผู้ฟังคือพิงจำชั้นไม่ได้แต่ว่าพิงจะเดินวนจนเจอร้านนะคะร้านจะอยู่ติด
เออจำไม่ได้ แถวแถวนั้นแถวแถวนั้น เออ
ร้านจะอยู่ติดบันไดเลื่อนนะคะก็เป็นมุกโมบี้นะคะอยู่หอศิลป์นะคะก็เลยจะมีหนังสือทางเลือกมาให้อ่านกันบ่อยนิดนึงค่ะเพราะว่าเป็นร้านที่เป็น alternative book เยอะมากนะคะ ทีนี้มีบทบางบทกวีที่แบบคั่นเอาไว้ตอนอ่านแล้วก็ชอบอยากเอามาแชร์คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังชอบเสพกวีก็จะรู้สึกว่าแบบมันอาจจะสวยแต่แบบถ้าเป็นแบบจุ๊บแจ๊อาจจะไม่ค่อยอิน <laughs> ลอง
มามาพร้อมฟัง
แล้วเขาก็แบบอันหนึ่งที่แบบ บอกเอาไว้ว่าแบบ Be grateful for your life and your face will come to shine like a sun and everyone who see it will be made glad and peaceful ก็คือแปลเป็นไทยประมาณว่าแบบขอบคุณชีวิตไว้ใบหน้าเจ้าจะเฉิดฉายราวระวีที่เมื่อใครได้เห็นเขาจะชุ่มเย็นสุขใจแต่พอแปลภาษาไทยมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนึกออกปะแต่ว่าพอเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะรู้สึกอีก
แต่ว่าแปลดีนะแปลดี ก็แปลดีอยู่เหมือนกันคำสวยเออ
เออเพราะใช่ไหม ใช่ ทีนี้ก็คืออีกอันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าแบบอ่านแล้วอินคือเขาจะบอกว่า protect yourself from your own thoughts ก็คือจงปกป้องตัวเจ้าจากการคิดทีนี้มีขยายความนิดนึงเว้ยอันนี้ชอบแบบประมาณว่าปัญหาในชีวิตเกิดจากการคิดของเราเองเมื่อหยุดคิดฟุ้งซ่านปัญญาจะเกิดปัญญาคือศาสตราป้องภัยมิใช่การคิดโอ้
เฮ้ยอะอันนี้นึกถึง เหมือน ไม่รู้เคยอ่านเล่มไหนหรือเป็นเข็มทิศชีวิตหรือเปล่านะ <laughs> หรือเล่มไหนก็ไม่รู้ว่าพี่
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> เหมือนมันจะประมาณว่าแบบจริงๆมันจิตเราเองที่ไปกวนให้มันขุ่นมาแบบการคิดมากย้อนกลับไปคิดอะไรก็ไม่รู้ที่ผ่านมาแล้ว
อืม อืม อืมอ่านแล้วก็อ่านแล้วก็ได้ปล่อยวางนิดนึงแบบเหมือนมีคนมาเตือน
เออ เออ
<laughs> อีกอันหนึ่งแบบ give yourself a kiss If you want to hold the beautiful one, hold yourself to yourself ประมาณว่าแบบจูบตนเองเถิดเมื่ออยากกอดคนงามเลิศกอดตนเองเถิดเจ้า
อืม <laughs> โอบกอดตัวเองให้เป็นนะคะ
ผมกอดตัวเองเห็นปะ เออก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่แบบว่าแต่หน้าหนึ่งก็จะมีประมาณหนึ่งนะคือแบบมีประมาณแบบเยอะมากประมาณนี้เลยนะไม่ได้มีแค่หนึ่งท่อนก็คือแบบ
อืม
มีประมาณสองสามอันใส่ลงมาเลยแบบรวบรวมเหมือนเป็น quote จริงๆเหมือนอ่านแบบบทกวีที่รวบรวมมาแล้วจากคนเขียนคนหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
อีกอันหนึ่งคือยาวยาวมากเลยแล้วก็ชอบก็คือเขาบอกว่าแบบ คือเจ้าเกิดมาพร้อมกับศักยภาพประมาณว่า you were born with potential
อืม
you were born with goodness and trust ก็คือเจ้าเกิดมาพร้อมกับความดีและความไว้วางใจ You were born with ideals and dreams ก็คือเกิดมาเจ้าเกิดมาพร้อมกับอุดมการณ์และความฝัน You were born with greatness ก็คือคุณเจ้าเกิดมาพร้อมกับสิ่งเลิศประเสริฐ You were born with wings ก็คือเจ้าเกิดมาพร้อมกับปีก แล้วก็ you are not meant for crawling so don't พระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างให้เจ้าคลาน จงอย่าคลาน You have wings learn to use them and fly เจ้ามีปีกจงฝึกบิน โอ้โห อันนี้ก็คือแบบประมาณหนึ่ง แต่มีแปลข้างๆก็คือประมาณว่า เจ้ามีปีกมีอิสรภาพจงฝึกบินสู่ฟ้ากว้างสว่างไสวอย่าคลานอยู่ในคูข้างทาง ฟ้ากว้างสว่างไสวในแง่จิตวิญญาณหมายถึงการข้ามพ้นอหังการอันคับแคบของตนตัวฉันของฉัน จิตขยายใหญ่ไพศาลเห็นเพื่อนร่วมโลกเป็นน้องพี่ที่มาจากมารดาเดียวกัน พระเจ้าพรหมันดินน้ำลมไฟเหมือนกัน จิตที่สว่างไสวไพศาลเช่นนี้คือจิตที่เป็นอิสระหลุดพ้นจากทุกข์และเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง
ฟังเรารู้สึกเหมือนแบบ
ซึมซับแบบ
สะกดจิต <laughs> หมายถึงว่าเราอ่านเพื่อสะกดว่าเราเกิดมาดีเราเกิดมาเก่งเอออะไรแบบนี้ว่า
เออ เออ ใช่เหมือนให้รักตัวเองเออเหมือนให้รักตัวเองไหมแบบเราเป็นอิสระ
เออ
<laughs> ค่าที่แปลว่าอิสระ
อืม นึกว่าไทยที่แปลว่าอิสระไม่ใช่
<laughs>
เป็นไทย
เอ๊ะ แล้วก็อันหนึ่งสั้นๆประมาณว่าแบบความแข็งแกร่งของเราอยู่ที่ความสุภาพอ่อนโยนในหัวใจเหมือนอ่านแล้วให้รักตัวเองอะแบบ All greatest strength lies in the gentleness and tenderness of our hearts ก็คือแบบความแข็งแกร่งของเราอยู่ที่ความสุภาพอ่อนโยนในหัวใจก็คือ เป็นไงวะเป็นคนที่แบบมีจิตใจแข็งกระด้างเหรอหรือยังไง
<laughs> ไม่สิถ้าเรามีความสุภาพอ่อนโยนแสดงว่าเรามีความแข็งแกร่งอยู่ข้างในเลยแสดงออกแบบนั้นออกมาได้หรือเปล่ามั่วมากเลย
เออ
มันพรีเทนไม่ได้หรือเปล่า ไม่รู้
อืม มีอีกหลายอันที่ชอบเดี๋ยวจะเลือกให้อ่านนะคะอ๋ออันสั้นๆก็คือประมาณว่า every moment a new beauty ทุกขณะคือความงามใหม่ๆเหมือนสอนให้อยู่กับปัจจุบันขณะ
อืม อืมอืมแต่ก็แบบเป็นคำพูดในอีกรูปแบบหนึ่งอืม
เขาบอกว่าแบบ ใช่แบบ a new beauty อะไรประมาณเนี้ยแบบเขาแปลว่าเมื่ออยู่กับปัจจุบันขณะเจ้าจะพบความเกษมที่ใหม่เสมอเอาจริงนึกถึงที่เคยคุยกับทัศน์เนาะเรื่องอิชิโออิชิเอะอะไรประมาณเนี้ยแบบหนึ่ง moment มีแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ย
อืม ก็เป็นคำ
แล้วก็
พูดแบบอีกแบบหนึ่งเนาะไม่เคยได้ยินมาก่อน
เออเป็นคำพูด คือ
แต่ก็ความหมายคล้ายๆกัน
จริงๆอ่านแล้วนึกถึง ใช่นึกถึงอันนึงของพี่เอที่เราอ่านง่ายเป็นกวีเหมือนกันตอนนั้นเหมือนจะเป็นอะไรวะแคนโตหมายเลขสามหรืออะไรสักอย่างที่พี่เอชอบออกเป็นกวีมาช่วงหนึ่งสมัยก่อนสมัยเขาเรียนมหาลัยแล้วก็อ่านแล้วเหมือนกับเป็นฉุกคิดให้ตัวเองอะประมาณว่าพออ่านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเออเราลืมรักตัวเองหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยเราลืมถามตัวเองคำนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออกวีมันก็จะออกแนวนี้เนาะถ้าอ่านแล้วมันก็จะถ้าคิดตามมันก็จะได้อะไรบ้าง
อืมก็ดีนะ
อืมเหมือนแบบบางอันก็คือเห็นพอเราดูภาพรวมเราจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาคือเขาก็จะไม่ได้พูดถึงพระเจ้าเพียงอย่างเดียวเนาะบางอันมันก็สอนแบบเกี่ยวกับการใช้ชีวิตให้คนเนาะแบบบางอันเหมือนพูดถึงความสุขอย่างอันเนี้ยแบบ happy is the moment when we sit together with two forms two face yet not so you and I ก็คือประมาณว่าความสุขคือขณะที่เรานั่งด้วยกันสองร่างสองหน้าทว่าวิญญาณเดียวเจ้ากับข้าอันเนี้ยเหมือนแบบนั่งคุยกับพระเจ้า
อืม
แต่ลึกซึ้งประมาณหนึ่งนะว่าแบบเออความสุขคือขณะที่เรานั่งด้วยกันคือแบบเหมือนนั่งทบทวนตัวเองปะ <laughs> อันนี้คิดเอง
เออ <laughs> อาจจะแบบเป็นช่องว่างให้เราลอง จินตนาการได้แหละคือนะแบบที่พิงคิดหรือเปล่า
ใช่
หรือคนอื่นอาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้
ใช่ก็แบบ เออเขาว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเนาะที่แบบพอเราอ่านแล้วก็เออจินตนาการได้คนละความหมายเนาะมันเหมือนมันก็เลยกลายเป็นแบบอ่านกวีแล้วคุณเอามาถกกันได้ปะวะ
อ่านแล้วเหมือนแบบเปิดพื้นที่ให้จินตนาการโลดแล่น <laughs> เออเราแบบไปต่อ
อืมอืมเหมือนอันนี้แบบ เหมือนอันนี้แบบบอกว่า life is a balance between holding on and letting go เว้ยชีวิตคือดุลยภาพระหว่างการยึดกับการปล่อยอันนี้จบน่าจะเข้าถึง
เรารู้สึกว่าชีวิตก็คือหยินหยางเนี่ยแหละ
<laughs> ยึดและปล่อยเหรอ
อืมเหมือน ชีวิตมันมีริทึมของมันอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเอาไว้แก่กว่านี้ตกผลึกได้มากกว่านี้ค่อยค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้รู้สึกแบบเออมันเป็นสิ่งที่คุ้นคิดนะแต่ว่าไม่รู้จะพูดออกมายังไง
มีช่วงจังหวะ คือมีอย่างหนึ่งช่วงนี้ที่แบบตระหนักได้กับชีวิตคือจากการที่แบบว่าอ่านดูโน่นนี่นั่นแล้วประสบพบเจอรู้สึกว่าคนเรามันจะคิดได้หลังจากที่เราเจอกับสิ่งนั้นด้วยตัวเองในทุกๆเรื่องเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เคยเจอในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งเราจะไม่สามารถนึกถึงความรู้สึกนะตอนนั้นที่เราเจอได้เลยเลยไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดๆก็ตามในชีวิต อันนี้อาจจะจริงเหมือนที่เขาบอกว่าเออไม่ได้เจอด้วยตัวเองมันจะไม่รู้สึกเนาะเท่ากับคนที่แบบเคยผ่านมาก่อนอะไรเงี้ย เออคนที่อายุ40-50ที่ผ่านมาก่อนเราเลยกับสถานการณ์เดียวกันเขาอาจจะมองของเราเป็นเรื่องเล็กอะไรเงี้ยหรือเปล่าวะอันนี้คือแบบดูหนังเยอะแล้วก็แบบเออชีวิตในช่วงนี้ช่วงช่างระหกระเหินใด
อืม มันยากนะที่จะเข้าใจคนอื่นที่เขาเคยบอกพิงไงว่าเขามี capacity ตรงนี้คือเขาไม่สามารถสมมติว่าคนเนี้ยทำไม่ดีกับเรา
ๆอืม
มันมี root cause นะเช่นเขาอาจจะทะเลาะกับที่บ้านมาก่อนทะเลาะกับสามีทะเลาะกับลูกอ่ะแล้วเราก็มาเขามาปฏิบัติไม่ดีกับเราถามว่าเราหงุดหงิดไหมแน่นอนแล้วก็ถามว่า
อืม อืม
เข้าใจไหมว่าเขามีปัญหาที่บ้านเข้าใจแต่เข้าใจที่สมองแต่ไม่ได้เข้าใจที่หัวใจมันไม่ได้มีเมตตาแผ่ไปให้แต่กูก็หงุดหงิดแหละกูก็ยังหงุดหงิด
จริง
<laughs> อะไรแบบเนี้ยพิงแต่ถามว่าเราสามารถควบคุมอารมณ์ไม่ให้แบบปะทะได้ไหมได้แต่ถามว่าจิตใจขุ่นมัวอยู่ไหมใช่
จริง
<laughs> ยังไม่สามารถจะแบบเข้าใจ100% completely แบบใช่เพราะคุณทะเลาะกับที่บ้านมานะมันเลยอย่างนี้แล้วก็ วางอุเบกขาอะไรเงี้ยทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้
จุ๊บจุ๊บทำให้เขาสงสัยถึงการมีเอมพัตตีกับคนอื่นด้วยว่าแบบเราจะเข้าถึงได้จริงๆหรือเปล่ากับหลักการของเอมพัตตี
ยากมากบอกเลยมันคือเขารู้สึกว่าเขาทำอย่างเงี้ยได้แค่กับคนที่
<laughs>
ใกล้ชิดในชีวิตอะอย่างแบบอะครอบครัวแฟนอย่างเงี้ยทำได้แบบ completely ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนเจอมาด้วยกันปะ
เพราะเราเข้าใจเขาทั้งหมด100% แล้วต่อให้เขาทำไม่ดีกับเราเราแทบจะไม่หงุดหงิดเลยหมายถึงตอนเด็กๆอะเป็นเนาะแต่ตอนเนี้ยเหมือนมันเติบโตแล้วมันเข้าใจตรงเนี้ยมันจะไม่มี
อ๋อเออเออใช่ เหมือนรู้จักอะ
negative ใส่เขาต่อให้เขา negative มามันแต่มันจะเข้าใจบางอย่างว่า ที่เขาทำแบบนี้เพราะแบบนี้อย่างนี้เราก็แบบเข้าใจ100%ด้วยหัวใจอ่ะมันไม่ใช่สมองอ่ะขอแยกเป็นหัวใจกับสมองสมองกับหัวใจ
ความรู้สึกที่โดนแบ่งแยกอยู่ในห้องปิดลับของจุ๊บแจง
ก็คือเอางี้ว่ะพิงเหมือนถ้า
<laughs> แค่จำกัดบุคคลเท่านั้น
เหมือนเราเข้าใจเขาแค่ระดับสมมติว่าเราเข้าใจว่าคนเนี้ยเติบโตมาแบบเนี้ยเขาเลยปฏิบัติตัวแบบเนี้ยแต่เราเข้าใจแบบหัวสมองอ่ะ
อืมอืม
มันไม่ได้เข้าใจด้วยหัวใจอ่ะ
อืมอืม
ซึ่งเปิดรับด้วยหัวใจอย่างเงี้ยทำไม่ได้ทุกคนเว้ยจริงๆ
อืม อืม
<laughs> นะตอนนี้นะต่อไปอาจจะทำได้
แล้ว เขาไม่ได้มีเออ แต่คือจุ๊บแจงก็มีเยอะแล้วนะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีขนาดจุ๊บแจง
เราก็ค่อยๆเติบโตไปด้วยกัน
ที่แบบมีจำนวนคนที่เราเออเรียนรู้ว่าแบบคือเข้าใจด้วยสมองมาตลอด
เฮ้ยมันยากมากมากมากเลยเราเข้าใจตัวเองก็ยากแล้วใช่ไหมพิง
เออ อย่าให้พูดถึงจุดนี้คือตัวเองยังไม่เข้าใจ
ดังนั้นเรามาลองอ่านกวีกันต่อดีกว่าเผื่อแบบเออมีอะไรให้เราได้มาคุยกับตัวเองเพิ่ม
เราจะ คือตอนอ่านบทกวีอ่ะในสมองมันเหมือนอิสระในการคิดมากเลยก็เลยชอบแล้วแบบพอเจอบทกวีที่มันโอเคแบบฉุกคิดเรามันทำให้เราต่อยอดในการคิดได้นะก็เลยแบบอ่านแล้วมันทำแบบ
อืม
moment ประมาณนึงนอกจากการอ่านหนังสือเล่มอื่นที่แบบเป็นเนื้อหาที่เราต้องคิดไปปฏิบัติตามใช่ไหมแต่เนี่ยคือมันเหมือนกับฟุ้งในความคิดว่าแบบเฮ้ยเราเอาไปต่อยอดเองได้นะขนาดนั้นเลยเหมือนนั่งเสพดมกาวอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
เออ
เป็นสารเสพติดได้บ้าเอามามาเหมือน
feeling แบบ <coughs> เออเหมือนได้พักผ่อนจริงๆอะไรเงี้ยเออ
อืม ก็เหมือนแบบ
อันนี้มีอีกสองอันมาฝากนะคะ
เอามามาให้พิงก่อน
อ่าอ่ะจุ๊บจุ๊บก่อน
มา อ๋อเหรอเขาแค่จะบอกว่ามันคงเป็นอันของสำหรับพิงอ่ะการอ่านกวีมันน่าจะเป็นแบบวิธี relax ของพิงอย่างหนึ่งเนาะที่แบบพิงบอกว่าอ่านแล้วมันดูแบบเป็นแบบเหมือนเป็นอิสระมันมีพื้นที่ให้คิดอะไรแบบเนี้ย
เออ เออ
เออเออก็ลองหาเผื่อใครจะชอบแนวพิงก็มาลองดูคือเหมือนอย่างเขาว่าสมมติว่าถ้าเขาเครียดอ่ะเขาต้องดูอะไรตลกที่มันขำตัวโยนมากเลยอ่ะพิงเราก็จะแบบ
แน่เลย <laughs>
สบายใจแล้ววันนี้
แล้วหาอะไรให้ขำตัวโยน
ดูรายการของโอ๊ตปราโมทย์ที่เพลงอย่างเงี้ยคือไม่ขำมันก็ขำว่าพิงคือมันขำแบบโอเคสบายใจวันนี้ได้ดูอันนี้ไม่เครียดแล้ว
เขาขำยากมากแล้วพอต้องไปนั่งหาอะไรแบบเนี้ยมันหาไม่ได้เว้ยมันหาแล้วมันก็เลยเลิกหาแล้วก็ไม่ดูแล
นะ แล้วก็แบบดูการ์ตูนที่มันตลกตลกไปเลยพิงมันจะมีการ์ตูนเครียดๆกับการ์ตูนตลกค่ะเขาแบบการ์ตูนตลกไปเลยเขาจะแบบโอเคเว้ยเออแต่อย่างพิงน่าจะชอบอ่านไงอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของพิงเออ
แบบน่าจะชอบแบบเงียบๆแล้วก็คิดฟุ้งมั้งอาจจะเป็นแนวแบบฟุ้งๆเออแล้วก็
เออ มา ดูกันต่อ
อีกอันนะคะที่แบบเออที่ชอบก็จะประมาณแบบ มันเป็นแบบประมาณว่าถนนนี้เป็นของเจ้าเท่านั้นคนอื่นอาจสัญจรไปด้วยแต่ใครล่ะจะช่วยเดินแทนเจ้าได้แล้วแบบชอบอิงตรงที่แบบว่า It's your road and you are all alone others may walk it with you but no one can walk it for you คือพอมันเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะคนละ
อืม
feel กับภาษาไทยใช่ไหมแต่ว่าพอมันนึกถึงแล้วมันก็คือสัจธรรมว่าแบบว่าเออชีวิตเนี่ยเกิดมาเราจะมีใครสำคัญในชีวิตรอบตัวต่างๆแต่แขนงไป
อืมอืม
relationship แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเราเกิดมาคนเดียวเราตายคนเดียวอันเนี้ยคือแบบเอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเออฉันก็รู้ถึงสกฎข้อนี้เออ
จริง จริงที่สุด มา
จริงชอบ แล้วก็ คืออีกอันหนึ่งมันก็จะเป็นแนวแบบประมาณว่าแบบ คือคนที่คิดมากเนาะเคยเป็นป่ะแบบนอนไม่หลับกลางคืนคิดเยอะเพราะว่าวันเนี้ยคิดเยอะมากแล้วก็ปล่อยวางไม่ได้มันก็จะต้องมีบางวันเนาะในอายุที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเออแล้วอันนี้มันก็จะแบบประมาณว่าแบบ
เออต้องมีบ้างแหละ
ใช่แล้วมันก็จะมีบทหนึ่งเหมือนกันที่แบบบอกว่า put your thoughts to sleep do not let them cast a shadow over the moon of your heart let go of thinking ก็คือปล่อยความคิดให้หลับไหล อย่าให้มันทอดเงาบังดวงจันทร์ในใจหยุดใช้ความคิดเถิดเจ้าเอออันเนี้ยก็คือเหมือนแบบเตือนสติเราบางครั้งเราคิดมากคือการเป็นคนคิดมากบางครั้งก็มีข้อดีแต่เป็นคนคิดมากตลอดเวลาหรือมากไปบางทีมันก็ไม่ดีเนาะ <laughs>
เออใช่
เออแล้วมันก็มีขยายความใช่ไหมมันมีขยายความว่าแบบปัญหาทั้งหลายเกิดจากการคิดฟุ้งซ่านหรือคิดกะเกงหวังผลต่างๆนานาเมื่อหยุดคิดปรุงแต่งปัญญาญาณอันประภัสสรจะทำหน้าที่ได้อย่างบริบูรณ์ <laughs> คำสวยมาก
ชอบคำว่าประภัสสรจังเลยพี่ มันแปลว่าอะไรนะเรารู้สึกเราเคยได้ยินว่ามันมีสมัยเด็กๆอะมันจะมีละครหรือมีอะไรที่แบบติดประภัสสรอะประภัสสรคืออะไรนะ
ปรุงแต่งคิดปรุงแต่งคิดไปเองอะไรประมาณเนี้ย
เออแต่คำมันสวยดีเนาะ
เออใช่ไหม ไม่เคยได้ยินนานแล้วคือนานมากแล้ว
เออเออ ใช่ ประภัสสรเออดี
ก็คือแบบเออเป็นหนังสือที่ประมาณอันนี้ก็คือแค่ตัวอย่างนะคะที่สุ่มมาให้เพื่อนๆอ่านกันคือมันอ่านได้เรื่อยๆเลยแหละเราหยิบมาอ่านแล้วเครียดๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า ผ่อนคลาย <laughs> แต่ไม่รู้คนอื่นเขาจะผ่อนคลายกับเราไหม
เออ ก็ใครชอบเป็นแบบชอบอ่านแนวพิงค์อะน่าจะผ่อนคลายแหละ พอพิงค์เล่ามาถึงจุดนี้แล้วเราเคยอ่านเล่มอื่นๆมาเรารู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าไม่รู้ว่ามันเป็นเป็นข้อดีหรือข้อเสียเนาะการที่มนุษย์เรามีความสามารถในการคิดเชิงตรรกะที่เป็นแบบเชิงภาษา
อืม เออเหมือนที่เคยคุยกับทักตอนนั้นเรื่องทักว่าเจอจิต
มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียยังไงก็ไม่รู้ คือมันก็ดีนะเขาคิดว่าสัตว์อื่นไม่สามารถคิดขนาดเนี้ยซับซ้อน complicate ได้เท่าเราแต่มันก็เป็นข้อเสียเนาะ <laughs> เราคิดมากเกินไปหัวยุ่งหัวยุ่ง
อืม หลายเล่มเนาะ เออหลายหลายเล่มเหมือนกับอะไรนะติงอเกนก็บอกให้คิดใหม่แต่ว่าพอเราบอกว่าคิดมากไปมันก็ไม่ดีการเป็นมนุษย์บางทีมันก็รู้สึกว่าควรมีความพอดีในชีวิตหรือเปล่า
ก็คือต้องหาเองใช่ไหมแบบแต่ละคนพอดีไม่เท่ากันว่าวะไม่แน่ใจ
อืม ทำ OKR ไม่ใช่
เออ หาโกก่อนหาโกก่อน
เป็นแบบต้องเป็นคนไม่คิดมากจะได้มีความสบายใจในชีวิตเป็นความสุขเอออีกแล้ว
เป็นแมวเป็นแมว ถอดสมองออก ถอดสมองออกไป
<laughs> เอาจริงเราอ่านอะไรมาเราก็ได้อะไรเยอะเนาะแล้วเราอยู่ที่เราจะเอาไปทำตามไหมเนี่ยหนังสือที่เราอ่านเนี่ย
เขาว่าแบบเอออ่านมาเยอะดีเนาะมันเหมือนแบบเราได้ collect data raw mat อะไรบางอย่างเอาไว้อะที่ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตหรือจะเป็นประโยชน์กับใครคนอื่นไหมเพราะว่ามันดีมากๆแหละอะอ่านหนังสือเนาะ
อืม เหลือลงมือทำแล้วนะแบบขมวดแล้วลงมือทำเลย
<laughs> มาพิงมีอะไรเพิ่มเติมในเล่มอีกไหม
ก็ประมาณนี้แหละค่ะก็คือถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะมันจะเป็นกวีประมาณเนี้ยไปทั้งเล่มเลยแล้วก็ต้นเรื่องก็จะมีบทนำประมาณหนึ่งเล่าถึงที่มาของหนังสือนักเขียนแล้วก็เป็นลัทธิหรือว่าความเชื่อของนิกายซูฟีอะไรประมาณหนึ่งนะคะแล้วก็หลังๆจะเป็นกวีที่แบบจนจบเลยอ่ะซึ่งก็อ่านผ่อนคลายได้
อืม
เออเขารู้สึกว่าพูดถึงแล้วเขาจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยอันนี้อันหนึงนะที่แบบเห็นเขาว่า
อืม
self กับอีโก้ที่แบบนึกถึงจุ๊บแจงแบบประมาณว่า The war against the self is the war that will never end เว้ยแบบ
อื
สงครามกับอาหารการเป็นสงครามไร้ที่สิ้นสุด
ม สงครามกับตัวเองจริงอันนี้เขาว่าจริงสู้สู้กับตัวเองทุกวันสู้
สงครามกับตัวเองด้วยนะ
<laughs> สู้อะไรวะ
โอ้ยเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าได้ว่าแบบเขาแปลขยายความว่า self หรืออีโก้คืออาหารการตัวฉันของฉันหรือที่ท่านพุทธทาสใช้ตัวกูของกูนั่นแหละ
อืม เออยากนะยากมากเลยอ่ะให้คิดว่าตัวฉันไม่ใช่ฉันนี่ยังคิดไม่ได้เลยฉันก็คือฉันเนี่ยตอนเนี้ย
ลดไม่ได้จ้า
เออยากยาก
ต้องอันนี้เว้ยเคยอะไรวะสวดมนต์ก่อนนอนแบบสะกดจิตตัวเองว่าฉันไม่ใช่ของฉันอะไรประมาณเนี้ย <laughs> มันจะมีอยู่บทหนึ่งอ่ะแผ่เมตตาให้ตัวเองหรืออะไรสักอย่าง
เออยากเนอะเราอยู่กับมันมาแต่20-30 ปีให้คิดว่าไม่ใช่ของตัวเองยังยากอยู่จริงๆต่อไปเราอาจจะทำได้ก็ได้
คือ จริงๆการยึดติดมันคือนิพพานที่แบบก็คือนิพพานคือจุดสูงสุดของศาสนาพุทธเนาะที่เคยบอกเอาไว้ว่าแบบเออสุดท้ายแล้วคนเราต้องแบบปล่อยวางทุกอย่างไม่ยึดติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทำไม่ได้นะเว้ย
อืมอืม อืม
<laughs>
ตอนนี้ต้องบอกว่าณตอนนี้ยังไม่ได้อนาคตไม่แน่
ทุกวันนี้ก็ยังมี เออ
<laughs> อาจจะได้ก็ได้
แกคิดว่าเราจะเป็นศูนย์จริงๆได้เหรอวะ
เราอาจจะต้องเติบโตไปอีกกว่านี้ <laughs> ผ่านเจอเรื่องราวอีกมากกว่านี้
เราต้องเจอทุกเรื่องจนเราชินชา
ไม่เราเรียนรู้และเติบโต
<laughs> โอเค
โอเคมาให้พิงแบบสรุป wrap up สั้นๆนะคะตกคนเข้ามาอ่านเล่มนี้
เออเออ แรปอัพสั้นๆตบคนเข้ามาอ่านค่ะเล่มนี้นะคะรูมีกวีลำนำรักนะคะอาจจะเป็นหมวดปรัชญากวีนะคะที่อ่านยากนิดหนึ่งนะคะเป็นการรวบรวม quote นะคะของรูมีนะคะที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยรู้จักหรือว่าอาจจะเคยได้ยินกันมานะคะรูมีก็จะเป็นนักกวีเอกของโลกท่านหนึ่งนะคะที่เคยเป็นนักเผยแพร่ศาสนามาก่อนนะคะแล้วก็มีความข้องเกี่ยวที่มากับซูฟีนิกายนะคะแล้วก็ ต่อมาก็ผันตัวเป็นนักเขียนนะคะก็จะเขียนงานประมาณเกี่ยวกับเผยแพร่กับความรักพระเจ้าอะไรประมาณนี้นะคะถ้าสนใจอ่านนะคะก็มีขายตามร้านหนังสือทั่วไปนะคะของสำนักพิมพ์สวนเงินมีมาค่ะมีการอันนี้ไม่ได้ตีพิมพ์ครั้งแรกด้วยนะคะเป็นการตีพิมพ์ครั้งที่4แล้วนะคะ
อืม
ก็ลองหาอ่านกันได้ค่ะราคา280บาทอาจจะแพงนิดนึงเพราะว่าปกเขาจะเป็นสีนะแล้วก็หนาค่ะแล้วก็ปกหนาแบบไม่ได้ปกแบบแข็งแบบกึ่งอ่อนกึ่งแข็งกึ่งอ่อนเขาเรียกยังไงนะแล้วก็
อืม
ประมาณ215หน้านะคะก็ตกละประมาณหน้าละแผ่นหน้าแผ่นละบาทอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าอาจจะแพงนิดนึงด้วยความที่มีรูปนิดหน่อยข้างในแล้วก็มีสีบางหน้านะคะก็แพงนิดนึงค่ะก็คุ้มค่ากับการสะสมนะคะพิงชอบเพราะว่าอ่านแล้วเป็นอิสระกับชีวิตดี
อืม <laughs> อืม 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 เออดีค่ะ
อิสระทางความคิดนะคะก็ฝากเล่มนี้ไปเป็นตัวเลือกกันนะคะ
โอเคค่ะก็ขอบคุณพิงค์นะคะที่แนะนำหนังสือรูมีกวีลำนำรักก็ถ้าใครต้องการ หาที่ผ่อนคลายอยากอ่านบทกลอนบ้างบทกวีบ้างเบื่อหนังสือที่เป็นคำบรรยายเยอะๆลองเปลี่ยนแนวมาอ่านกวีเล่มนี้ได้ไงก็เชิญชวนทุกคนมาลองดูนะคะก็สำหรับเย็นวันศุกร์นี้พิงค์กับจุ๊บแจงก็จะต้องลาไปแก่วแล้วนะคะพิงค์จะไปแต่งกวีเนาะเดี๋ยวจุ๊บแจงจะไปนอน
ลาไปเกี่ยว ไปฝึกบินหนังสือบอกว่าเจ้ามีปีกจงฝึกบิน
เออไปบินนะโอเคโอเคไปกันแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราอ่านและนำมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดไลค์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRI-MON READ เพจ Facebook FRI-MON READ และพอดแคสต์ช่องทางต่างๆ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ